สวัสดีค่ะมาพบกับนุ่นอีกเช่นเคยนะคะกับช่อง YouTube ของนุ่นเองนะคะและวันนี้นะคะนุ่นก็มีรถนะคะมาอัปเดตให้คุณลูกค้าได้ชมนะคะซึ่งบอกเลยว่าคันนี้นะคะยังไม่ได้มีการปรับสภาพนะคะนุ่นจะให้ดูนะคะว่ารถที่เข้ามาใหม่นะคะสภาพเดิมๆนะคะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะเอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยววันนี้นะคะนุ่นจะพามาชมรถคันนี้เลยนะคะเป็น Toyota Altis นะคะรุ่น 1.6G นะคะปี 2016 นะคะตั้งขายอยู่ที่ 410,000 บาทเท่านั้นเองค่ะผ่อนเริ่มต้นที่ 8,000 บาทค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวนุ่นจะพาไปดูรอบๆตัวรถและภายในตัวรถกันนะคะว่าออปชั่นเป็นอย่างไรกันบ้างเรามาเริ่มกันในส่วนของกระจังด้านหน้าของตัวรถคันนี้กันนะคะในส่วนของกระจังด้านหน้านะคะก็จะได้เป็นแบบโครเมียมเรียวยาวแบบนี้ทั้ง3เส้นเลยนะคะและมีโลโก้หลักนะคะของ Toyota นั่นเองอยู่ตรงกลางนะคะถัดมาในส่วนของชุดโคมไฟนะคะก็จะได้โคมไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะมีการออกแบบที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเรียวยาวแบบนี้นะคะตั้งแต่ด้านหน้าจนด้านข้างเลยนะคะในส่วนของคันนี้นะคะก็ยังไม่มีในส่วนของไฟตัดหมอกเพิ่มเข้ามาให้นั่นเอง มาในส่วนของล้อนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้ล้อแม็กอลลอยนะคะเดิมแท้จากศูนย์ Toyota นั่นเองนะคะมาตั้งแต่ตอนผลิตนั่นเองนะคะขนาด16นิ้วนะคะและยางนะคะให้ดูกันใกล้ๆเลยว่าได้ยางกู๊ดเยียร์นะคะปี 2020 นะคะทั้ง4เส้นนะคะบอกเลยว่าแค่ยางอย่างเดียวก็คุ้มแล้วนะคะคุณลูกค้าเจ้าของเก่าได้มีการเปลี่ยนมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มาในส่วนของด้านข้างนะคะก็จะมีโครเมียมนะคะที่ติดว่า Duo VVTi นั่นเองซึ่งบ่งบอกว่ารถคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะคะ มาในส่วนของกระจกมองข้างนะคะได้เป็นแบบปรับและพับไฟฟ้านะคะมีเสริมในส่วนของไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้นะคะในส่วนของฝาครอบกระจกนะคะก็จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนั่นเอง ในส่วนของมือเปิดประตูด้านนอกนะคะก็จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถและมีการตกแต่งด้วยขอบโครเมียมนะคะทั้ง4บานเลยนะคะคันนี้นะคะมีการติดตั้งฟิล์มมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมใช้งานมากเลยในส่วนของด้านข้างของตัวรถคันนี้นะคะก็จะเห็นคมสันเหลี่ยมทุกอย่างยังอยู่ครบนะคะรถนะคะเป็นสีเดิมนะคะไม่มีการเปลี่ยนสีกับสีแต่อย่างใดนะคะนี่อันนี้คือรถเดิมๆที่ยังไม่ได้ผ่านการปรับสภาพนะคะในส่วนของด้านท้ายนะคะก็ไฟท้ายมีการออกแบบที่เป็นเอกลักษณ์ของเขานะคะเป็นไฟท้ายแบบ LED นั่นเองนะคะคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ 1.6 นะคะตัว G นั่นเองมีการเชื่อมต่อไฟท้ายทั้งสองข้างนะคะด้วยคิ้วโครเมียมนั่นเองนะคะมีเสริมในส่วนของไฟทับทิมด้านล่างมาให้เป็นที่เรียบร้อยมีการติดตั้งตัวไล่ฝ้านะคะและมีไฟเบรกดวงที่3อยู่ด้านหลังนะคะเดี๋ยวนุ่นจะให้ดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระกันบ้างนะคะ ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระนะคะ ด้านหลังจะต้องเปิดจากภายในตัวรถนะคะ ซึ่งจะอยู่ข้างผู้ขับขี่นะคะ อยู่ด้านขวามือนั่นเอง ห้องเก็บสัมภาระนะคะ ค่อนข้างกว้างมากเลยนะคะ เก็บสัมภาระได้เยอะพอสมควรนะคะ และในส่วนของด้านล่างนะคะ เราก็จะมีในส่วนของยางอะไหล่สำรองถุงเครื่องมือและแม่แรงนะคะ เตรียมไว้ให้คุณลูกค้าได้ใช้ในยามกรณีฉุกเฉินนั่นเองนะคะ ในยามกรณีฉุกเฉินมีอุปกรณ์สำรองไว้นะคะ เราก็อุ่นใจนะคะ ในส่วนของฝากระโปรงท้ายนะคะ ก็นี่นะคะน็อตเดิมสีเดิมสีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่มีการขยับหรือขันหรือเปลี่ยนมาก่อน ซึ่งบ่งบอกว่าด้านท้ายของตัวรถคันนี้นะคะ ไม่ได้มีการชนมาแต่อย่างใดนะคะ และนี่นะคะ นี่ให้ดูซีลยางกันใกล้ๆเลยนะคะว่า สามารถใช้เล็บจิกลงไปได้นะคะ ซึ่งบ่งบอกว่าซีลยางยังสภาพดีอยู่นะคะ รอบเลยนะคะ รอบฝากระโปรงท้ายเลยเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ห้องภายในตัวรถกันบ้างนะคะ ว่าออปชั่นภายในจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ มาในส่วนของแผงประตูด้านในกันก่อนดีกว่าค่ะ ก็จะเป็นคุมโทนสีดำนะคะ ตกแต่งด้วยสีเบจนะคะ ให้ดูเรียบและหรูนะคะคันนี้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าทั้ง 4 บาน แต่ว่าจะเป็นออโต้สำหรับผู้ขับขี่นั่นเองนะคะ ในส่วนของใกล้กันนั้นนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของที่ปรับกระจกมองข้างเป็นแบบไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยนะคะ ก็จะได้เป็นพวงมาลัยหนัง3ก้านแบบ multifunction นะคะ อันนี้คือยังไม่ได้มีการปรับสภาพนะคะ เดี๋ยวปรับสภาพเสร็จเดี๋ยวนุ่นจะมารีวิวให้ดูอีกหนึ่งครั้ง ในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นสีดำตกแต่งด้วยสีเบจ เติมด้วยโครเมียมเส้นเล็กๆนะคะ ในส่วนของเครื่องเสียงนะคะ ก็จะเป็นในโซนสีน้ำตาลนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นเครื่องเสียงเดิมแท้ที่มากับตัวรถนะคะ สามารถฟัง CD USB วิทยุ FM AM ได้ทั้งหมดเลยนะคะ แอร์นะคะ ระบบแอร์เป็นแบบอนาล็อกนั่นเองเนาะและนี่นะคะก็เป็นช่องจ่ายไฟนะคะ แล้วก็ในส่วนของเกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แบบขั้นบันไดเลยเนาะ ในส่วนของเบาะนะคะ อันนี้ก็จะได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ ดูแลรักษาความสะอาดค่อนข้างง่ายนะคะ มีการปรับนะคะ ให้เข้ากับสรีระผู้ขับขี่และผู้โดยสารนะคะ ให้นั่งได้อย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ มีถุงลมนิรภัยนะคะจำนวน1คู่หน้านะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างนะคะ ก็คือจะเป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ สามารถนั่งได้อย่าง3คนนะคะ สบายๆนะคะ ด้วยกับอัลติสนะคะ เป็นรถเก๋งขนาดกลางนะคะ บอดี้ค่อนข้างกว้างนะคะ มีพื้นที่เหนือศีรษะและพื้นที่วางเท้านะคะ กว้างมากเลยนะคะคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้กันบ้างดีกว่าค่ะว่าเครื่องยนต์ของคันนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ในส่วนของเครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้นะคะ คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ขนาด 1,600 ซีซีนะคะ เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะคะ อันนี้นะคะนุ่นบอกเลยว่ายังไม่ได้มีการปรับสภาพนะคะ นุ่นให้ดูว่ารถเดิมๆนะคะ มาแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนหรือว่าตัดต่อเครื่องยนต์มาอย่างแน่นอนนะคะ สังเกตได้จากรอยแต้มสีนะคะ ที่มาจากโรงงานทุกอย่างนะคะ ยังอยู่ครบนะคะ ไม่ได้มีการเปลี่ยนดัดแปลงแต่อย่างใดนะคะ เน้นเครื่องยนต์เดิมๆนะคะ สังเกตได้จากรอยเม็ดอาร์ต รอยมาร์ก และรอยแต้มสีต่างๆจากโรงงานนะคะ น็อตนะคะ แก้มซ้ายแก้มขวานะคะ ไม่มีการขยับหรือเปลี่ยนมาก่อนนะคะ ในส่วนของคานด้านหน้านะคะ ก็เป็นคานเดิมนะคะ ตรงๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของ นี่นะคะ ช่องระบายความร้อนนะคะ ก็นี่ค่ะเป็น ตรงๆแบบนี้เลย ซึ่งบ่งบอกว่าด้านหน้าไม่มีการชนมาอย่างแน่นอนนะคะ คุณลูกค้าและนี่นะคะก็จะเป็นในส่วนของน็อตฝากระโปรงนะคะ ให้ดูใกล้ๆหรือว่าไม่มีการขยับหรือขันมาก่อนนะคะ ฝากระโปรงไม่มีเปลี่ยนมาอย่างแน่นอนเนาะอันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์สีนะคะ นี่นะคะ ให้ดูกันอีก ซีลยางเลยว่า เดี๋ยวให้โฟกัสที่ซีลยาง สามารถใช้เล็บจิกลงไปแล้วลงนะคะ ซึ่งบ่งบอกว่าสภาพซีลยางคือยังดีอยู่เนาะอันนี้คือสติกเกอร์มอก.ที่มาจากโรงงานนะคะ คือจะบอกว่ารถนี่ยังไม่ได้มีการปรับสภาพนี่ให้ดูความเดิมๆของตัวรถเลยว่า คือเดิมจริงๆนะคะคันนี้ใครได้ไปและคุ้มมากๆเลยนะคะ ย้ำอีกทีว่าตั้งขายอยู่ที่ 410,000 บาทนะคะคันนี้ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับ Toyota Altis รุ่น 1.6 ตัว G ปี 2016 คันนี้นะคะ ตั้งขายอยู่ที่ 410,000 บาทนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อนุ่นได้นะคะ ที่เบอร์ 084-004-2099 นะคะ นุ่นยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสนะคะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นุ่นด้วยนะคะสำหรับวันนี้นุ่นต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ